วันนี้มิสหงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ครอบครัวของฉันนะคะ ครอบครัวฟาร์มน้อยของฉัน เย่เย่ คุณปู่ เด็กๆชี้คุณปู่หน่อยค่ะ นายนาย คุณย่า เด็กๆหาคุณย่าให้เจอสิคะ ไหว้กง คุณตา เอ๊ะ คุณตาอยู่ตรงไหนนะคะ เด็กๆช่วยชี้ด้วยค่ะ ไหว้โผ คุณยาย เด็กๆลองชี้คุณยายสิคะ คุณยายยืนอยู่ตรงไหน ป้าป้า คุณพ่อ เอ๊ะ คุณพ่ออยู่ตรงไหนนะ มามา คุณแม่ เด็กๆชี้คุณแม่ให้ดูหน่อยค่ะ เจียเจีย พี่สาว เด็กๆหาพี่สาวเจอไหมคะ เก้อเก้อ พี่ชาย เอ๊ะ พี่ชายใส่เสื้อสีอะไรนะ ไม่ไม่ น้องสาว วันนี้น้องสาวใส่ชุดสีอะไรคะเด็กๆ ตี้ตี น้องชาย เด็กๆเห็นในมือน้องชายไหมคะ ถืออะไรอยู่ วอ ฉัน วอใช้แทนได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะเด็กๆ 再见 เด็กๆหาสมาชิกในบ้านครอบครัวฟาร์มน้อยเจอไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ